เออจัดไปเลยสองใบว่าซั่นนะครับนะว่าตอนแรกบอกว่ามีใบเดียวเอาไปเอามามีสองใบอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะจ๊ะนะครับนะนะครับอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะดันดันหน่อย สามพัน นะครับนะเออลืมไปว่าผมเป็นเสียนี่ก็เสียเซ็นเซ็นไว้ก่อนนะครับว่าอ่าอ่านะครับสิ้นเดือนจ่ายว่าอ่าอ่าเสียสวัยชาแนลนะครับนะเอาตั้งใจเสิร์ชขุนทศนะครับโอ้ช่องของผมอะทำคลิปนะครับเนาะ cast เกมด้วยครับเน้นไว้นะตั้งใจเสิร์ชขุนทศทำคลิป cast เกมด้วยครับนะคุณเครือวันนะครับเตชะอังกูลเข้าใจพูดจริงๆก็ลุงมงคลจริงๆนะครับไม่ใช่เข้าใจพูดหรอกถ้าเราพูดเรื่องจริงแล้วมันจะเป็นจริงทั้งหมดนะครับนะทักลุงเป็นสิบครั้งแล้วอ่ะสันสนีพหุพันธ์นะครับนะตายห่าแล้วโอ้ยพี่นีโมโหเลยนะครับนะไม่เห็นเลยนะเห็นแต่สาวๆพี่แก่ไปแล้วใช่ไหม <laughs> ว่าอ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 ิ๊วนะครับนะอังสนานะครับมนัทิพารมนะครับนะกระเป๋าหนังหน้าผากวัวนะครับ <laughs> ว่าอ่าอ่า cast เกมนะ Free Fire ครับโอ้นะครับนะ cast เกม Free Fire นะครับนะเจีรยุทธ์นนท์นภาหัวเราะชอบใจแล้วสอบเสร็จหรือยังอะลูกเอ้ยนะครับนะสอบผ่านไหมนะครับเอ่อตั้งใจเสิร์ชขุนทศนะครับไปสอบมาหลายวันนะครับนะสามสี่ห้าหกก็บอกนะครับเจรยุทธ์นนทภานะครับคุณเอานะครับเนาะโอ้ป้าแดงมากดให้กำลังใจเด้อขอบคุณมากนะครับนะแก้วลีนะครับสิรินะเลิศรัตรัตนกุลนะครับสิริเลิศรัตนกุลนะครับแก้วลีสิริเลิศขอบคุณมากนะครับเนาะรักลุงมงคลเหมือนเดิมไม่มีวันเปลี่ยนแปลงจ้านะครับนะคุณดานะครับแก่ง่อมแล้วนะครับสันสนีพระหูพันนะครับพี่นีนะครับเนาะคุณนกสวัสดีเจ้าลุงมงคลตอนเที่ยงทานข้าวหรือยังคะยังนะครับเนาะยังไม่ได้ทานนะครับ ก็ ขึ้นแล้วนะครับนะเตือนแล้วนะครับความร้อนวันนี้ไม่ถึงสองชั่วโมงครับนะแต่เครื่องร้อนแล้วนะครับร้อนยังไม่พอนะครับ ซี พี ยู เตือนแล้วนะครับนะคลิปนี้คงสงสัยต้องลงก่อนแล้วนะครับยังไม่ถึงสองชั่วโมงนะครับเนี่ยแต่ก็ดีนะครับนะก็คุยกันได้นานนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับนะดูโฆษณาให้ด้วยนะครับนะว่าอ่ะอ่ะอย่าข้ามล่ะนะครับนะคุณสมนึกนะครับนะเอาใจสามดวงเหลาคำแสงแก้วสวัสดีแอบดูสวัสดีแพรวาพลูพลู Channel เอ้ยนี่อีกช่องนะครับนะอย่าลืมกดติดตามนะครับแพรวาพลูพลู Channel นะครับนะเออนะครับอู้มาเอ่อมาคุยกับลุงมงคลตั้งแต่วันแรกๆเลยนะครับเนาะแพรวาพลูพลู Channel นะครับสมัยเป็นคลิปแล้วครับเขียนเขียนคอมเมนต์มาคุยกันนะครับนะนะครับวุ้นเป็ดนะครับลุงลาแบบเจ้าปู่ศรีนะครับเนาะตายแล้วนะครับผมอย่าเลยนะครับให้เป็นเอกลักษณ์ของเขามั่งว้าอ่าอ่าอ่าอิ้วนะครับ ก่อนจะลา ขอคำสัญญาสักหน่อยแถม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 เนี่ยว่าจะคอยดูคลิปในคลิปต่อไปแถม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 นะ หมดเวลา นะช่วงบ่ายๆเนี่ยขึ้นอีกไหมลุงนั่นน่าจะขึ้นนะครับนะดูโฆษณาให้ค่าขอบคุณมากนะครับสมนึกบัวหองนะครับเนาะนะครับกระพริบทีๆมาแล้วนะครับนะสนธยานะครับลุงมงคลเวลาพูดไปแล้วมันติดลมนะครับเนาะเอาพูดมาจนแบบแดงๆเลยนะครับ <coughs> เสียงหัวเราะนะครับ หัวอะอะอะหิวนะครับนะลุงมงคลได้ข่าวว่าแม่โดนศาลเรียกนะเก็บ สองเปอร์เซ็นต์ ค่าเป็นธรรมดานะครับเนาะเพราะมันเรียกเกินเหตุนะครับโดนโดนแน่นอนนะครับนะนะครับระเบียบใหม่ของเขานะครับเจ้าหน้าที่บ้านเจ้าหน้าที่เมืองเนี่ยเขาทำอะไรตามกฎนะครับตามกฎนะครับถ้ามันเป็นสิบล้านเนี่ยเขาเรียกว่าไม่สุจริตนะครับเรียกค่าเสียหายไม่สุจริตคือเกินเหตุไปนะครับเนาะดูบ้านตัวเองดูเออถ้าเขาเป็นรัฐมนตรีเป็นบริษัทอย่างลุงพลเรียกได้นะครับถ้าเป็นบริษัทอย่างลุงพลเรียกได้นะครับขึ้นชื่อบริษัทนี้นะครับเออเรียกได้นะครับเนาะขึ้นมาละเผากิ้งกือนะคะนะครับเนาะว่าวัสกรนะครับพะเยาสมปองกินอยู่สวัยชาแนลนะครับช่อง YouTube ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องสวัยชาแนลก็กดติดตามได้นะครับเนาะนะครับให้หัวใจมาแล้วนะครับนะนะครับสำหรับคลิปนี้ลุงมงคลชาแนลก็จะขอลงก่อนนะครับเนาะแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่นะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับลุงมงคลนะครับชาแนลแล้วก็ลุงมงคลหาข่าวดีจัดอีกช่องหนึ่งนะครับมีสองช่องนะครับเนาะสวัสดีครับร้อนแล้วนะครับบายบายปุ๊ดปุ๊ดนะครับ